เอื้อกระตุก เซฮายสวัสดี วันนี้คุณอยู่กับประชาชีเรื่องหรือพระลือไป เย้ อยู่กับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะเออจบจบจบ เออ วันนี้คุณอยู่กับ King นี่เรามาต่อจาก part แรกในการสร้างบ้านเสร็จแล้ว มา Oh my fucking god ดูบ้านแล้วสิ งดงามอลังการ แต่ยังไม่มีไฟ ปึ๊บ เดี๋ยวต้องเอาไม้มา สับปิดประตู อุ้ยแป๊บเดียวจะค่ำแล้ว เดือตัดต้นไม้ซะแล้ว เออ ตื้อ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  เรามีพลังจิตนะตัดไม้ต้นไม้ลอย เอือ เอ๊ะเขาจะค่ำ เราจะไป ขุด หาของกัน นี่น้องมอนเตอร์ไม่เกิด อือ ที่ขุด เอ๊ะ อุ้ยมีหมาด้วย เป็นพ่อบานแล้ววันนี้ เรามาขุดฐานนะ ตึ้ง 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 หาเลเวลไปด้วยนะตอนนี้ ตอนนี้ก็ข้ามละ ระวังข้างหลังให้ดี คีเปอร์จะมาระเบิดหลังอะไรก็ได้ตอนนี้ไม่รู้ เริ่มจาก เอาหินมา สักเซนรุนดอก ขุดไปเยอะๆเลยเราทำเตาเผา หากท่านผู้ชมทางบ้านที่อยู่ตอนนี้อาจจะยังไม่เข้าใจว่าผมกำลังขุดไปหาประแสงอะไร แต่ท่านผู้ชมที่รู้แล้วรู้แล้วใครก็รู้ไปผมไม่ถือ เอื้อจม จมจม ดื้อดื้อ ได้มาแล้ว บ้านยังไม่ได้อัพกงอัพเกรดเลยอ้าเขาอยาก ดื้อตอนแรกทำเตาเผาอเนกประสงค์สงสงสง สำหรับใครที่อยากกินปลาเผาในวันนี้ เอานี้มา เผาเออ ไม้ สามเอ้ย ไม่น่าพอ ดื้อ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  ปลั๊กไฟเปาะเรียบร้อย มาเยอะๆเลยทอด ครับ this is the P X กับดาบ Excalibur ฮะ ลงเหมืองกันเลย วันนี้จะขุดหาอะไรไม่มาก ขุดเพราะต้องการหิน ดื้อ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 อ้าว วัดเดอะ กูเซ่ อ่าอย่างนั้นแหละ เอื้อ ทิ้งแต่ท่าน เอ๊ะใจอ่านใจฉัน เดินอย่างนี้แสดงว่าน่าจะมีเหมือง Expectation คุณอีก โอเคนะฮะ ขุดเหมืองน่าจะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้มาต่อกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะไปต่อในขุดเหมืองลงเหมือง part สองนะครับสำหรับวันนี้ เอื้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้